วันอาสาฬหบูชา หนึ่ง เป็นวันแรกในการเริ่มเข้าสู่ฤดูจำพรรษา สอง เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นครั้งแรกแก่พระปัญจวัคคีย์มีพระโกณฑัญญะเป็นหัวหน้าที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี แคว้นกาสี ณวันที่พระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหะ สาม เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบพระรัตนตรัยบริบูรณ์ สี่ เป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระบรมศาสดาทรงชี้ว่าทางสุดโต่งสองสายที่ไม่ควรดำเนินเพราะไม่ใช่ทางอริยะคือ หนึ่ง อัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานตนให้ลำบากเปล่า สอง กามสุขัลลิกานุโยค การปรนเปรอกิเลสตามใจปรารถนา พระองค์ทรงแสดงทางสายกลางหรือ มัชฌิมาปฏิปทาว่าเป็นทางที่ถูกต้องนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้จริง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระพุทธศาสนาได้รับการประดิษฐานแผ่ออกไปในสากลโลก พระธรรมวิทยากร ดอกเตอร์พระมหาสันทัด โสธิวังโส พระมหารุ่งอรุณ วรารุโณ คำปฏิญาณเป็นชาวพุทธ พระพุทธองค์ทรงเป็นที่พึ่ง สำคัญที่หนึ่ง ณดวงหทัย พระธรรมสำคัญยิ่งใหญ่ พวกเราฝากใจแนบเนานิรันดร์ พระสงฆ์ดำรงธรรมไว้ พวกเรากราบไหว้มุ่งมั่นเดินตาม นิพนธ์โดย ท่านววชิระเมธี